อืม
ใช่
นี่ มา
อ้าว ถึงบ้านแล้วเอา
ไอ้เหี้ยมึงดึงกูเลยเหรอ
คุณ อ้าว <laughs> เฮ้ย อ่าเมื่อกี้คุณ
ไม่เป็นไร ได้
เมื่อกี้คุณปอน เงียบเมื่อกี้คุณมีสิทธิ์
ว่าไงจ๊ะ มีสิพูดอะไรจ๊ะ
เมื่อกี้จำ แล้วอันนี้โจทย์โจทย์โจทย์เป็นคนพูดบ้าง
อืม
อ่ะพูดเองเลยพูดเองเล่าเล่าความจริงไป
เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไร
นานๆแต่นานไม่พูดแล้ว
อ้าว
พูดครั้งเดียว
เมื่อกี้คุณนั่งฟังอยู่เปล่า ภูวิน
ฟังอยู่แบบ
อ่ะ
ฟังอยู่ฟังอยู่
คุณมีอะไรจะแก้ต่างไหม
จำไม่ได้แล้วว่าพูดอะไรไปบ้างอะไรนะ
เขาบอกว่า
ไม่พูดแล้วครับผมพูดครั้งเดียว
อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดนะ
มัน เออขอขอ recap หน่อย
อืม
recap หน่อย
มา
แล้วคุณ
นะ
โฟร์ recap มา
อ่ะ คุณตอบพี่ เขาถามว่า เนี่ย
อืม
คุณซื้อกีตาร์ให้เขาเออซื้อเบสให้เขาเนี่ย
อืม
คุณเนี่ย คิดอะไรกับเขาป่ะ
ฮะ ของขวัญวันเกิดไงครับ
ทำไมถึงซื้อเขา
เชื่อปะว่าเรื่องเรื่องเรื่องพวกเนี้ยไม่เคยมีใครถามเราสองคนเลยรู้ป่ะแบบ
ทำไม
คิดยังไงอ่ะ
ทำไมภูวินถึงเลือกซื้อเบสให้ปอนครับ
อ๋อคืออย่างนี้เวลาเรามีข้อตกลงเรื่องวันเกิดเนี่ย คือเราไม่ค่อยอยากซื้อของไปที่ที่อีกคนหนึ่งเขาไม่ใช้กัน ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการถามตรงๆกันเลยว่า มีอะไรที่อยากได้ไหม แล้วก็เอาเป็นของที่แบบต้องใช้ได้จริงๆอ่าอย่างเช่นของผมเป็นอะไรนี่ ใช่
อ๋อ เออคือเก้าอี้ที่คุณนั่งตอน
นี่ไง
อ๋อก็ที่
อยู่ข้างตัวเลยมันจะมันจะเป็นของที่ใช้ได้จริงไง
เฮ้ยสวยจังเลยว่ะโอ้โหมันสวยขนาดนั้นเสียงคงดีน่าดูอ่ะจริงๆนะ
แบบ
อ๋อใต้เหรอ
ปีที่แล้วเขาซื้อกีตาร์ให้
อืม
อ๋อไม่ใช่เก้าอี้
ไม่ใช่โอ้โห ก็มีมาจากไหน
ก็ก็ก็คุณหลบหรือว่าให้คุณดูอ่าแต่ซื้อกีตาร์ให้
ใช่
อ่าชอบไหม
ใช่ชอบชอบชอบ
หมายถึงชอบปอนไหม
กูว่าแหละ โฟร์
โอเคเอาไป ประเด็นที่
มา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 
ประเด็นที่ หนึ่งเคลียร์ก็คือแบบว่าอยากซื้อของที่เออเขาจะชอบแล้วเขาได้ใช้จริงๆให้
อ๋อ อ๋อ
ใช่
อ่า
อ๋อฮะ
แล้วปีปีที่แล้วอ่ะคือเคย ตอนตอนปีใหม่ปีที่แล้วอ่ะเคยแจมกีตาร์กับเบสกันอยู่แบบไปร้านดนตรีแล้วไปนั่งเล่นกันอยู่ก็เลยเคยคุยกันว่าแบบเอ้ยแบบ วันไหนถ้าแบบ ปอนเขามีเบสแล้วก็มาแจมกันได้
อ่าเข้าใจเปล่าไอ้น้อง
อ่า
อืม หรือว่าแบบ
อยากให้
L L เราจะเปิดแบบ unit วง
อืม
ดนตรีสดก็ได้ไงนึกออกใช่ปะ
แต่โชว์
แบบ
โอ้โห
นี่ไงเรามีกีตาร์มีคีย์บอร์ดแล้วไงนี่ก็มีเบสแล้ว
อย่าบอก โอ้ยอย่า บอกนะปอนภูวินมีสิทธิ์ที่จะ featuring กันอ่ะ
เราเล่น อยู่แล้วไงคุณ
ว่าคุณจะ featuring กันใช่ไหม
ก็เป็นแบบ
ไม่รู้ก็เป็นเรื่องของอนาคต
เอ้า
อืม
แต่ ตอนเนี้ย ปัจจุบันน่ะ เราเอาซีรีส์เรื่อง วี อาร์ คือเรารักกันก่อนดีกว่า
โอเค
แบบ
คุณโปรโมทซีรีส์คุณเลยครับ
เอาเงี้ยผมผมผมเอาเงี้ยไหนๆก็ไหนๆผมถามมานาน
อ่าคุณโปรโมทซีรีส์หน่อยอ่ะโปรโมทซีรีส์หน่อย
เพราะว่าผมดู
ผมเอา วี อาร์ คือเรารัก V วี อาร์ วี อาร์ คือเรารักกันรักคุณรักคุณรักคุณรักผมเปล่าอ่ะผมถามเลยเนี่ยผมนานๆถามออกสื่อนะ
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
คุณคุณรัก
วันนี้เป็นไรอ่ะ
ผมคุณรักผมแบบ อาจจะเป็นแบบในในในแบบเพื่อนพี่น้องไง
วันนี้เป็นไรอ่ะ
เออมัน ผมบอกผมบอกรักคุณเนี่ยมันผมบอกรักไอ้โฟนอย่างเงี้ยใช่ไหม น้องรัก พี่เปล่า
อื
ผมรัก พี่ชายอยู่แล้วครับ
นี่เห็นไหม เป็นไรวะ
ไม่แล้วมึงอ่ะมึงเป็นไรอ่ะโฟร์มึงอ่ะเป็นไรอ่ะ
<laughs>
โอ้ไม่ไหวแล้วหลุดกันแล้วแต่ละคน
พูด ภูวินอันนี้เบี่ยงประเด็นนะ
อ่า
อ่ะ พูดไปประเด็นนะ เมื่อกี้เขาถามว่าอะไรได้ยินเปล่า
ผมมีประเด็นใหม่มาให้คุณเดี๋ยวผมไปหยิบประเด็นใหม่มาให้
เอ้ยได้ อะไร เอาแล้วสวยแล้วเขาไปหยิบแล้ว
แล้วผม
พี่ปอ
หยิบอะไรมาไม่รู้แหละแต่ว่าเนี่ย อืมนั่นแหละ
ตรงนี้ ภูวินเขินอ๋อก็เมื่อกี้คือพี่เขาถามเออรักพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาเขินเขาก็เลย
อ๋อ จริงๆแล้วจริ งๆแล้วมันจริงๆแล้วมันมันมันเป็นคนอยู่ในสื่อแล้วมันชอบแบบเนี้ยแบบ นิ่ง
อืมอืมอืมที่เขินจริงฮะ
ๆผมก็ มันก็รู้ไงมันก็รู้ไงมันก็รู้
เออ เปลี่ยนเรื่องภูวินเปลี่ยนเรื่องเห็นไหมมาหมีบอกเห็นไหมเห็นไหมมาหมีบอก เปลี่ยนเรื่อง
ไปนานเหมือนกันนะ
อ่า วี อาร์ ถ่ายเสร็จยัง
อ่าว่าไง
ดูความคืบหน้า
วี อาร์ ยังถ่ายไม่เสร็จ วี อาร์ ยังถ่ายไม่เสร็จครับยังเหลืออีกสิบสี่คิวครับผมแต่ว่าก็ใกล้ออนแล้วตอนนี้ก็ อี พี ต้นๆเนี่ยถ่ายเสร็จหมดแล้วซึ่งไม่ต้องห่วงเลยรับรองว่ามีให้ดูทุกอาทิตย์แน่นอนครับ
อ่า
นะจ๊ะ
แต่ว่าสนุกดีนะมันมี
ดู teaser แล้วเนี่ย
ดูแล้วมี มีหลายคู่มากเลยมีกี่คู่อ่ะมีปอนปิน
อืม สี่
วินิสตาง
อืม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่สนุก
เอาไม่ เอามา
อ่ะทักทักทายประชาชนหน่อยอ่ะ เซฮายดูประชาชนสวัสดีครับ
น้องฮานะน้องฮานะน่ารักมากเลย
อ้าว งงเลยลูก
น้องฮานะสวัสดี
ตัวตัวมันโตขึ้นแล้วนะ
ใช่
น้องฮานะ
นี่
ครับ
น้องน่ารักเปล่า
พี่โฟนะครับจำได้เปล่าวันนั้นอะ
จำได้เปล่าจำคนนี้ได้เปล่า
เปล่า
จำทั้งสองคนได้เปล่าเอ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 าโอเคโอเคไปเออแกอยากไปไหนเลยแกก็ไปเลยปะ อืม
อ้าว งอน
เออแมวมันงอนแล้วไง
แมวงอนละงอนงอน
น้องฮานะ มาเล่นห้องพี่เปล่า
มาดูแมวที่ห้องพี่ไหม
แมวเที่ยงพี่ไหม
มาดำน้ำดูปลา ดูแมวที่ห้องพี่ไหม
นี่
และยังไงอ่ะเรื่องราวเป็นไง
ได้
ผมออกไปนี่ขาดอะไร
เรา
เรา
บ้าง
เรากำลังคุยเรื่องเรากำลังคุยเรื่อง วี อาร์กันอยู่
อาจะออนเมื่อไหร่
อ๋อ จะออนภายในสามเมษายนนะครับผมก็คืออีกสองอาทิตย์นะครับก็ฝากทุกคนดูด้วยนะครับ
ออนสามสาม
สนุกไหน
แต่จริง
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
อะไรนะ
เร็วขายหน่อยขายพี่อ๋อ
ฮะ ทำไมมันมีนี่ด้วยวะ เมื่อกี้เห็น ปะ
อะไรมีอะไรครับ
เนี่ยมันมี
กดไลค์
กดไลค์อ่ะ มันขึ้
เว็บ
น
กดเลยมันไม่ดีพี่ชาย
อ่า อะไรนะเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
ไหน
วี อาร์ คือเรารักกันเออวี
อะ
อาร์ คือเรารักกันนะครับผมออนทุก
อยากจะดูเกี่ยวกับอะไร เร็ว
เอ่อ เอ่อดูเกี่ยวอะไรปอน
เกี่ยวกับอ่า <coughs> ฮู้เกี่ยวกับซีรีส์รักในมหาลัยนะครับผมก็จริงๆแล้วเป็นซีรีส์ที่ feel good แหละคืออย่างก่อนหน้านี้เราสองคนอ่ะเล่นเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวมาซึ่งมันก็จะดราม่ามากเนาะแล้วนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะกลับมาเป็นแบบเป็น feel ใสๆอีกรอบหนึ่งที่มันจะมีความ โรแมนติกเป็น feel feel เพื่อนแหละผมรู้สึกว่าจากที่ถ่ายมาแล้วดู trailer เนี่ยจากตัดตัดออกมาแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบซีรีส์ที่แบบ มีความแบบนึกถึงแบบเพื่อนๆมิตรภาพค่อนข้างสูง เป็นแบบเป็นเกี่ยวกับเพื่อนที่มีความรักอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน มันมีเสน่ห์มากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน ซึ่งแต่ละคู่ก็จะมี conflict ที่แตกต่างกันอย่าง คู่เอางี้แบบคู่แบบมาร์คปูนอย่างเงี้ยก็จะเป็น feel แบบ เหมือน เขาก็จะแอบแอบชอบกันแหละแต่ว่าจะมาชอบกันยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามส่วนอ่าพี่บูมกับพี่อู๋เนี่ยก็จะเป็น feel แบบ พี่อู๋แอบชอบก่อนแล้วก็เป็น feel แบบรุกเต็มร้อยแล้วว่าเนี่ยจะจีบคนนี้อะไรอย่างงี้อ่าส่วนวินนี่สตางค์ก็เป็นรักแบบ พี่รหัสน้องรหัส ส่วนรักของผมกับกับเอ่อในซีรีส์ครับผมก็คือจะเป็น อ่า ตีกันก่อนจนเป็นยังไงก็เราตามซึ่งผมรู้สึกว่ามัน
อ่า
มันสนุก
อืม
แล้วภูวินต้องไปเป็นเบปอนด้วยใช่ไหม ใช่ปะ
อ่าใช่ครับผม
ใช่
ใช่ปะ
พอดี ผม ไป ทำสิ่งที่ มันไม่สามารถพูดได้ครับ ไปทำให้เขาเจ็บปวด
เตะไข่ไง
อันนี้มัน <laughs> อ่าใช่
เตะไข่
จริงๆแล้ว
เจ็บ
มีคนถามเยอะนะว่ามันราค่ารักษาสองแสนเลยเหรอ
เจ็บกว่าอกหักอีกนะอันเนี้ย
ฮะ ทำไม
เจ็บกว่าเจ็บกว่าอก
ค่ารักษาสองแสน โอ้จะบอกหกหักเลยเหรอ
เออ ทำไมเราไม่สามารถพูดคำว่าเตะไข่ได้
ก็ได้แต่ว่ามันก็ตรงไปนิดนึง
เตะเป้า
เออเตะเป้าเตะเป้า
อืม
เออเตะเป้า ก็น
นั่นแหละครับผมก็
ั่นแหละครับก็โดนค่าทำขวัญไปสองแสน
ซึ่งอ่ามีคนถามเยอะมากว่าทำไมค่ารักษาถึงสองแสนผมก็
อืม
แล้ว
ไม่แน่ใจอะ
ตอน
เดี๋ยวเรา วิเคราะห์กันเลยผมจะวิเคราะห์ในสองมุมว่าทำไมราคาสองแสนนะ หนึ่งเลยก็คือว่าตามโลกของความเป็นจริงนะคือภูมิมันเป็นคนที่
อืม
รักษาแบบธรรมดาไม่เป็นไงเวลาหาหมอต้องหาหมอแบบแพงมากๆคุณภาพสูงสุดแต่ถ้าเกิดมองแบบสาววายเลยก็คือตั้งใจให้มันให้มันแบบแบบอยากเอาราคาสูงๆมาเพื่อหลอกล่อให้เขามาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ
อืม อืม อืม
อ๋อ
สองแง่ง่าย
แล้วผมสงสัยตรงที่ เป็นหมันหรือเปล่า
ๆโอ้ยตายแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย
อยากรู้ อันนี้เป็นอยากรู้ส่วนตัว
ก็แล้วแล้วแต่จินตนาการครับผมอ่าคุณเห็นซีนนั้นคุณรู้สึกว่ามัน
โหจริงๆนะจริงๆจริงๆโอ้ย
คุณรู้สึกว่าเป็นหมันป่ะอ่ะโฟร์ในฐานะคน
รู้สึกว่า
คิดว่าเป็นหมันไหม
ผมรู้สึ
ไม่ถ้าเกิดนึกถึงตามอ่าว่าไง
กว่า อาจจะใช้การได้อยู่แต่ว่าเสื่อมสมรรถภาพ
อ๋อเสริมสมรรถภาพเนาะ
ผมรู้สึกงั้น
ซึ่งเรื่อง
อืม
เรื่องถามฮานะถามถามฮานะดิว่าเนี่ยไอ้แมวเจ้าแมวเจ้าแมวคิดว่าไงครับ แมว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  แมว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 อ๋อโอเค
เอ่อหนูว่า
โอเคโอเค
หนูว่าหนูไม่มีความเห็นครับเพราะหนูไม่มีครับ
หนูไม่มีเออเออ อ๋อแม่พี่เป็นผู้หญิงเหรอ
อืม
ใช่ปะ อ๋อ
กินไม่ได้ อันเนี้ยกินไม่ได้ไม่ได้อันนี้กินไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้
อืม
ฮานะฮา
อืม อืมอันนี้แก้วน้ำชั้นไม่ได้กินไม่ได้
อืม
เอ้ยนอกจาก
อืม
วี อาร์ คือเรารักกันมันยังมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่าชื่อ My Love Mix Up
อ๋อ อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะผมแอบเห็นอ่า My Love Mix Up ในเออเวอร์ชันญี่ปุ่นในใน Netflix นะให้ผมนึกถึงคุณทุกรอบเลยเวลาผมจะจะเลื่อนจะเลื่อนจะเลื่อนดูหนังเนี่ยเพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งคือผมกำลังจะหาหนังโรแมนติกญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนั่งดูผมก็ search Japanese Romantic Movie ผมก็เจอ My Love Mix Up
อืม
อ่า
อืม
เป็นเรื่องที่ดีนะ มันมีปัญหา
เป็นเรื่องไงคือคือไงแบบแบบเอายางลบลบแล้วก็แบบเหมือนไงแบบอ่ะลองขอจินตนาการของสาววายก่อนก็คือเหมือนแบบว่าขอเดาเลยนะแบบโฟร์ถือยางลบมา โอ้ยยางลบอันนี้น่ารักจังเลยทำไมเพิ่งซื้อมาเนี่ยมีมีผลต่อใจมากเผลอทำร่วงปุ๊บ ทีนี้ก็อ่ะเผลอร่วงไปโดนเจมีไนน์ปุ๊บก็จังหวะที่แบบอ๋อเอามือลงไปหยิบพร้อมกันแล้วก็เลยเจอหน้ากันเลยกลายเป็นอ้อ Love Me Up อย่างงี้ป่ะแบบยางลบ
อ๋อ
ใช่เหรอ
มันที่พูดเป็นเรื่องเลยแต่คุณบอกว่า
ใช่ใช่เว้ยใช่ใช่ได้เว้ยใช่ได้เว้ย
ใช่
ตามมึงเลยเว้ย
ได้ ใช่ได้ดิผมเป็นคนคิดพล็อตใหม่ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ จริงๆนะอ่ะคุณลองดูคุณลองคุณลองคุณลองไปเดินอยู่อีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งอ่ะแบบแกล้งๆซื้อยางลบมาแล้วก็ทำยางลบตกแล้วก็แบบลงไปหยิบพร้อมกันแล้วก็หันหน้ามามองพร้อมกันอย่างเงี้ยโอ้ย
เออ โอ้ย
สาววายสมองสมองคือกรี๊ดเลย
อันนี้คือจิ้นเหรออันนี้คือจิ้นเหรอเนี่ยคนจิ้นเหรอ
จิ้นเลยจิ้นเลย
พรุ่งนี้ คุณทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้นี่ครับผมพรุ่งนี้ออกกองครับ
อ้าวออกกองเรื่องอะไร
เป็นออกออกออกกองเรื่องใหม่ออกกองเรื่องใหม่ แหม
เออเดี๋ยว
เรื่องอะไร
แหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
มึงชมจังเลยนะไอ้โฟร์ไอ้เหี้ยมึงวันนี้มึงเป็นเหี้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เรื่องอะไรครับพี่ชาย
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดู
มึงมึงขี้ชมจังเลยนะวันเนี้ย
เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดูคอนเสิร์ตณนนท์เดี๋ยวผมไปดูกับโฟร์ก็ได้ครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป
ใช่
เฮ้ย
ทำลายเรือผีอะไรไม่รู้เอง
แล้ว
จริงๆแล้วอยากไปดูคอนเสิร์ตณนนท์ด้วยแต่ว่าดันติดภารกิจครับพอดีพรุ่งนี้เปิดกล้อง Summer Night ครับผม ความลับในฤดูร้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลพี่ชายผมเองพี่วิน
อืมอืมฝาก โฟร์ฝากฝากดูแลปอนด้วย ผมเข้าใจว่า บางครั้งมันอาจจะยากหน่อยแบบ ต้องต้องต้องตามใจหน่อยแต่ก็ฝากฝากหน่อยฝากหน่อย อาจจะดูแลยากนิดนึงช่วยหน่อย
นะ รับทราบเดี๋ยวดูแลแฟน
สุดยอดครับน้อง ผมพูดไม่ออกเลยอ่ะพี่
เอ้า ไม่ปฏิเสธนะด้วยอ้าว ชอบไปดิชอบ
ไม่ใช่แฟนเป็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 นเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เอา อีกแล้วเอา เพื่อนจริงเปล่า มากกว่าเพื่อนเหรอ
อืมนั่นแหละ
เอาอีกแล้ว คุณมาจงมาจิ้นอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวมัมมี่เขา
อืม
จะคิดไป เฮ้ยภูวินน้ำมะเขือเทศดอยคำด้วยอ่ะ
เอาของดีครับผม ของ
ของดีนะ
ดีเคล็ดลับเคล็ดลับความผอมครับ
ฮะ
อืม
กินมะเขือเทศมันหอมอะไรวะพี่
มี คนเคยบอกผมไว้ว่า น้ำมะเขือเทศมีฤทธิ์ในการช่วยดูดโซเดียมครับผมก็กินแล้วก็จะช่วยให้หน้าไม่บวมครับ
อืม
อ๋อ เหรอ
ใช่มีคนเคยบอกบอกไว้ ก็ไม่รู้จริงไม่จริงแต่ก็กินไว้ก็
ใคร ใคร
พี่ฟอสบอก
มัน มันช่วยแหละ
เนี่ย
ใครบอก
อะไรนะ
พี่ฟอสบอกไปเลยพี่ฟอสนะ
ใครบอก
อืม
พี่ฟอสเคยบอกผมนะครับว่ากาแฟเนี่ยช่วยทำให้แบบว่าแบบทำให้แบบหน้าบวมน้อยลงได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่เมื่อแต่
อืม
อ๋อ
ช่วงช่วงนี้ผมต้องกิน
เอากาแฟก็ช่วยเพราะกาแฟมันทำให้แบบมันมีคาเฟอีนเนี่ยมันทำให้เรามี
ช่วงนี้ผมกินกาแฟทุกวันเลยเพราะทำงานเช้า
energy burn พลังงานมากขึ้น
อ๋อ
อืม เออ
เพิ่งรู้ว่ามะเขือเทศอ่ะ มันทำให้หน้าหายบวมด้วยเจ๋งอ่ะ
อืม ลองดูลองดู
ภูวินเหมียว
มันอาจจะช่วยคุณก็ได้
พี่ภูวินเหมียวให้ดูหน่อยดิ
มาเหมียวให้ดูหน่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แมวดิเอาแมวเหมียวสิ
เหมียวดิ ไหนเหมียวดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ฉัน
ไม่พอใจแล้วครับ
ควาย คุยกับแมวว่าฉันกับเธอไว้
ไม่พอใจแล้วครับ
น่ารักเว้ย
คณะคณะไม่พอใจละ
ฮานะ ฮานามิ เฮ้ย พี่ฟอนมาว่ะเอ้า
อ้าวพูดทำไปไหนล่ะ
ฮานะฮานะ อันนี้คือพี่ระหว่างพักกล้องเหรอ่ะ
ตอนเนี้ยคนอื่นกำลังเข้าอยู่แต่ว่าตอนนี้กำลังพักอยู่ในรถ
เออทำไมไปทำอะไรในรถวะ
มานั่งพักใน รถไง
นั่งพักในรถ
ใช่แล้ว
ทำไมคุณมาไปปาดน้ำตาในรถเหรอ
วันนี้ มาทำงานวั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 นนี้ทำงานเนี่ยทำงานนิดหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้ไอ้โฟร์นะมันก็มันก็พูดอะไรไม่รู้เนี่ยไม่
อ๋อ นึกว่า
ไม่ดีเลยนะไอ้
นึกว่าแบบไปปาดน้ำตาในรถ
ต่อเลย
เพราะ
ปาด
ว่าที่ปาดฝน ที่ปาดฝนของ
อ๋อ
รถเนี่ยมันปาดได้แค่ฝนมันปาดน้ำตาไม่ได้
จนมาเห็นกับตา
อืม อืม
ไว้ สมาชิกพิกซี่มาดูด้วยมาเบล
มามาเบลมาดู
โอ้ สวัสดีครับ
เหรอ สวัสดีครับ
ติด
ไม่
เฮ้ยผม
เธอไม่
เจอกันนานเลยนะครับ
ฝนอยู่ด้วยกันก็ได้ไหม อ้อ
ถ้าเธอไม่รีบไป
พี่ฟอนต่อพี่ฟอนต่อเร็ว
ไอ้ผมเวฟยังไงในรถเนี่ยผมไม่ยังไม่ได้ดิมันเวฟมันจะเหมือนแบบคนปวดหลังนะทำไงเดียวแบบไม่ได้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 
ๆคุณ ถ้าถ้า ถ้าติดฝนนะต้องให้คู่นี้นะไอ้
อ๋อ
อะไรนะ
นี่นี่มาเป็นอยู่เปล่านี่ฟังนะ
จุงดัง
จริงๆแล้วอ่ะ อ่าคือ <laughs> เฮ้ย
กูไม่ได้ออก
เอาผมจิ้นนะผมชอบอ่ะ
ไปขายเพื่อนขายเพื่อนขายขายเพื่อนให้วงพิกซี่เราขายเพื่อนให้วงพิกซี่อ่ะเปิดแผงขาย
อ่ะคุณโฟร์ขายใครขายให้ผมขายเหรอ
เต้นเซ็กซี่กว่าฉันอีกวาย
อ่าเนี่ยเดี๋ยวบอกมาเบลเลยว่าเนี่ย
อยาก ให้เซ็กซี่จริงไหมล่ะ
มีมีมันจะมีมันมีเพื่อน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 เราอยู่สองคนนะ
นี่นะถ้า ถ้า อ่ะ นะมีโบอ่ะมีมาเบลอะไรนะมีใครนะมาเบลอิงโกะแล้วก็พิมมาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไป
ที่มา อ่าใช่
อืม
ถ้าถ้าเราสมมติเราเต้นนะพิกซี่โอ้โหติดฝนเนี่ย สู้เราไม่ได้นะเอาดี
ทำไม
ถ้า
ทำไมอ่ะ
อ่ะสมมติอ่ะภูวินปอนภูวินโฟร์อะเต้นติดฝนเนี่ย
อืม
พิกซี่จะสู้ไม่ได้เลยนะ
เพราะว่า
อ่าเพราะว่าอะไรอ่ะ แย่ ละ โอ้ย จริงอืม แย่จังเลย
รู้ รู้ไหมต้องทำไงถึงถึงพิกซี่จะสู้ไม่ได้คุณโฟต้องถอดเสื้อเต้น
อืม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมามา
เอาละอันนี้คือแบบว่าผมรอคุณห้ามอยู่นะคุณก็ไม่ห้ามผมแล้ว
คุณทำ ไม่คุณเริ่มทำแล้วคุณก็ต้องไปให้สุด
มอง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมผมรอปั้นกล้ามก่อนวันนี้ผมเพิ่งไปวันแรกเอง
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเค ได้จ้ะได้จ้ะ
นี่เขาบอกว่าสาม
นี่
เขาบอกว่าอะไรนะ อะไรนะ
ไม่
เสียงมันขาดหายหายหายอะ
เสียงคล้ายๆโฟร์
อืม
ได้ยินป่ะ
ได้ยินละได้ยินละ
แต่จริงๆแล้วอ่ะอย่างที่เคยบอกไปว่าถึงแม้ว่าถ้าเกิดเราเราเสียใจแบบอกหักมาแล้วอยู่ในรถเนี่ยยิ่งฟังเพลงติดฝนของพิกซี่ไม่ได้นะ
ทำไม
ทำไม
เข้าใจไหมเนี่ย
ทำไม
เพราะว่ามันก็อย่างที่เคยบอกไปไงว่ามันมันมันปัด น้ำตาไม่ได้ปัดได้แต่น้ำฝน
อันนี้ เริ่มไม่ รอบสอง
ไม่หายเลยเมื่อกี้นี่รู้ป่าวว่าที่ผมเงียบๆเนี่ยผมผมนั่งคิดโคตรนาน
จริงเหรอ
<laughs> ผมพยายามนั่งคิดแต่ว่า อยากคิดแต่ว่าเอ๊ะมุกเราจะเรียบเรียงไงวะเอ๊ะอ่ะช่างมันเถอะนั่นแหละครับ อาจจะเป็นเพราะเสียงผมมันดูเล่นมุกไม่ตลกเลย
เมา ไทย จนมาเห็นกับตาจน
เมื่อกี้นี่มาเบลเขาฟังมุกกูอ่ะเขาออกไปเลยเหี้ย <laughs> เขาฟังมุกกูแล้วเขาออกไปเลยอ่ะ มาเบลอ่ะเขาฟังมุกกูปุ๊บกูกดอีกทีเอา หายไปแล้ว
อืม
ขอโทษนะครับผมผมจะไม่เล่นมุกแล้วผม
ไม่ได้
เรื่อง
ขอโทษผมว่าผมอยู่เฉยๆดีกว่า
ไป
เอาที่มา
ไปเรียนมาใหม่น้องไปเรียนมาใหม่ อะไรนะ
หนึ่งสองสามพี่ปอ
อะไรนะ
พี่พี่ภูวินทันปะ หนึ่ง ครับ
อ่ามุกอะไรอ่าเล่นเล่นมาดิเล่นมาดิ
อ่ะเดี๋ยวเล่นกับภูวินดิ
ไหนไหนลองไหนคุณลองนับนับจังหวะดิแบบนับจังหวะ นับจังหวะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เวลาเวลาเวลาคุณเล่นดนตรีเนี่ยคุณนับคุณนับจังหวะนับจังหวะแบบหนึ่งสองสามยังไง
สามสี่
เวลานับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
แบบสมมติถ้าคุณ จะใช้นิ้วนับนิ้วนับหนึ่งสองสามคุณใช้นิ้วนับยังไง
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
ผิด หมดผิดหมดผิดหมด
อืม
ห
อ่ะต้องทำไง
นึ่ง หนึ่งนะหนึ่งเนี่ยวันนั้นหนึ่งเนี่ยปกติเลยหนึ่งอ่ะเออ
หนึ่ง
สองละ
สอ
สอง
ง
สาม <laughs>
ตายดีกว่า
ติดเธอไม่ไหว
ตายดีกว่า
ตอนนั้นผม
คุณอย่ามา
ผมคงเล่นมุก
โอ้คุณ
มึงรู้ไหม
ผมคงเล่นมุกเสี่ยวไม่รอดแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ
reaction กูเป็นยังไงรู้ป่ะกูจะให้ฮานะไอ้นี่ reaction กูให้
แห
reaction กูเป็นอย่างนี้
ม ผมมาแค่เป็นคนชอบเล่นมุกออกสื่อแค่นั้นเองตอนอยู่กองหรือตอนอยู่แบบว่าที่แบบไม่ได้ออกสื่อคุณก็เล่นมุกตลกเหมือนกันนั่นแหละโถเอ้ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
พูด
เรื่องบางอย่าง
อย่าให้อย่าให้วินนี่สตาร์เป็นพยานนะ
ออกมา
เรื่อง
เนี่ยพอแบบ
เลย
เรื่องบางอย่างเราไม่ต้องพูดกันก็ได้เรายังไม่ต้องฆ่ากันถึงขนาดนั้นปอน
พูดออก มาเอานี้พูดออกมา
อืม
ทำไม
สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
ทำไม เขาเล่นมุกอะไร
อืมเล่นมุกอะไรอ่ะขอตัวอย่างสิ
เอ้ยมันมันมันไม่อยากพูดอะดิโถเอ้ยพูดมันมันไม่ได้ดิ
เออรู้ กันทั้งประเทศแล้วเนี่ยอ่ะ
ให้เขาเจ้าตัวเป็นคนพูดดีกว่าคุณรู้อยู่แก่ใจอ่ะสักนิดนึงก็ได้ยังนึงอ่ะ
ผมอ่าผม ผมชอบผมชอบร้องเพลงในกอง
อืม
แล้ว
แล้วไงต่อ
เอ่อ หนึ่งใน
ชอบแต่งเนื้อใหม่อะครับ
ใช่ใช่ ใช่ชอบแต่งเนื้อใหม่ชอบแต่งเนื้อใหม่แล้วก็ร้องร้องกันไปเรื่อย
อืม
ยังไงต่อ
ผม
นั่นแหละ
ไม่มันก็ไม่ได้อะไรต่อหรอกผมก็แค่เล่นเล่นมุกไปแบบแต่งแต่งเนื้อไปเรื่อย
มุกที่คุณเพลงที่คุณร้องคืออะไรร้องว่าอะไร
ๆก็แบบ ก็มีแบบ มีแบบติดฝนอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แต่งเนื้อใหม่ไงก็พอร้องติดฝนแล้วแบบติดเธอไม่ไหวก็แบบ
อืม
ก็เดินแบบเดินไปหาวินนี่แล้วก็แบบเดินไปกระซิบข้างๆวินนี่ก็แบบติดเธอไม่ไหว
เออ อืม อืม อืม
แค่นั้นเองแล้วมันก็จะความวินนี่อ่ะมันก็จะแบบอุ้ย ไอ้ภูวินมึงหยุดดิ เฮ้ยภูวินอ้า
เออเหรอ
อืม ไม่มีอะไร
แล้วทำใส่แล้วทำใส่
ผมเล่นมุกแบบผมเล่นมุกเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรเลย
อืม
แค่นั้น แหละก่อน
เอาเอ้ยจริงๆแล้วมันก็มีอ่ะผมก็จะเล่าให้ฟังก็ได้นะแต่ว่าเอาตรงๆอ่ะคือฟังนะครับผม
อืม อืม
ผู้ผู้เอ่อตัวอะไรผู้รับชมทุกคนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังให้ดีนะครับ
อืม
<coughs> สิ่งที่ผมจะเล่าไม่ใช่การ service แต่อย่างใดแต่คือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในกองมาแล้วนะครับอ๋อเหรอครับผมก็
เออเล่าเหอะ
กูไปนอนตายดีกว่า
แค่เกริ่นให้ฟังเฉยๆอ่าให้พูด ออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทุกคนฟังนะครับ ว่าผมพูดความจริงทั้งหมดนะครับ
เออเล่าเถอะ
ถามพ่วงกับก็ได้นะ
พอฟังมาแล้วเนี่ย
ให้รู้เนี่ยให้รู้เนี่ยแมวแมวแมวถึงขั้นหลับแล้วเนี่ยแมวบอกว่าโอ้ไม่ฟังแล้ว เนี่ยเวลาเวลาเวลาถ่ายซีรีส์อะจริงๆแล้วผมแบบเรื่องแบบนี้ผมแบบให้อยากให้แบบมันหลุดออกมาจากธรรมชาติที่กองเป็นคนถ่ายมาให้หลุดมากกว่าแต่ว่า อ่ะ ไหนๆก็คนก็จะชอบบ่นเยอะแล้ว แล้วก็ มีแฮชแท็กภูวินโฟร์เกิดขึ้นแล้ว ก็นั่นแหละครับผมก็จะบอกว่า <coughs> เข้าเรื่องเลยนะกันนะ <laughs>
รอนานแล้ว
เวลาจะถ่ายซีรีส์ อ่าเวลาที่เข้าด้วยกันสองคน ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกซีน ถ้าเกิดคุณภูวินอ่ะมีอาการคึกขึ้นมาเมื่อไหร่หรือมีอาการที่แบบว่าตื่นตื่นจากแบบยิ่งช่วงบ่ายๆหรือแบบที่ไม่ใช่เช้ากับดึกๆเมื่อไหร่นะ แล้วเข้าซีนด้วยกันสองคน ผู้กำกับสมมติพี่นิวบอกว่าซีนเนี้ยขอหวานๆนะอะไรอย่างนี้อืม เขาก็จะชอบ เอาหน้ามาใกล้ๆครับ แล้วก็แบบว่าแบบอ่า แบบว่าแบบ เออนั่น แหละครับ <laughs> นั่นแหละครับแล้วก็ไหนไหนไหนพูดไหนลองทำกับแมวที่ไหนมันทำสมมติถ้าเกิดเป็นเป็นกับฮานะนี่เป็นไงลองทำเดี๋ยวผมไม่พูด
ไปทำ
ไม่หมายถึงแบบ
ไปทำ
ไง
ใช้กล้อง
ไหน
สมมติสมมติใช้กล้องเป็นคุณอ่ะใช้กล้องเป็นคุณแล้วก็แมวเป็นผมอย่างเงี้ย
ไม่ โว้ย เอาขอโทษลูกขอโทษขอโทษขอโทษ
หรือว่าทำให้แฟนคลับดูหน่อยซิว่าแบบว่าสมมติทำให้แฟนคลับดูอย่างเงี้ย แบบเนี่ยเป็นยังไง
อืมไม่ทำไม่เอา
เดี๋ยวบอกบอกเสือเสือเสือบอกเสือบอกเสือแล้วต้องคลิปลุกหน่อยไงก็เลยไม่อยากพูดเยอะเห็นไหม
ไม่เอา ไปละบ๊ายบายเจอกันไอโพสบ๊ายบาย ไปดูคอนเสิร์ตกันได้ลูก
เอา เราก็ไปเบเขินนะ